สวัสดีครับ มาเบิ่งครับ รถนวดข้าวรถสีข้าวล่ะครับพี่น้อง รถนวดข้าวรถสีข้าว ไปตามยุคตามสมัยครับ แต่กี้แต่ก่อนหลายสิบปีที่แล้ว ประมาณ10 ปีอะฮะ กำลังฮิตครับตอนนี้ ตอนนั้นฮิตมาก ปัจจุบันนี้ก็เริ่มเหลือน้อยลงครับ เริ่มเหลือน้อยลง เพราะว่ารถเกี่ยว มันเป็นตลาดครับ เกี่ยวก็คือ เกี่ยวพร้อม นวดพร้อมในตัวฮะ แล้วฟางออกมา มันก็มีดีมีเสียครับ ตรงนี้ก็คือว่า เวลาเราเกี่ยวปุ๊บมาเรามากองไว้ ข้าวก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ข้าวก็เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ ถ้าเป็นรถเกี่ยวครับ รถเกี่ยวนี่คือเกี่ยวแบบลวกๆ ออกฟ้าปุ๊บเนี่ย แล่นเร็วๆ นี่ปุ๊บเนี่ย หายไปครับ ข้าวหายไปเกือบ 10-20% บางเจ้าก็ 30% บางเจ้าที่ออกข่าวครับ อยู่บุรีรัมย์นะครับ ข้าว 10 กว่าตัน ก็ข้าว 10 กว่าไร่ ได้ข้าวแค่บ่กี่ตันครับ หายไปเกือบครึ่งต่อครึ่งครับ ของปีที่แล้วนะครับ ได้เป็นข่าวกันครับตอนนั้น พอรถเกี่ยวข้าวปุ๊บเนี่ย รถเกี่ยวยังคืนครับ เกี่ยว 24 ชั่วโมง ต้องทำเวลาครับ ทำเวลา ผลออกมาก็คือ ข้าวเหี่ยอยู่นำนาครับ ข้าวหล่น เข้าปากบ่ทัน อันนี้ถือว่าเร็วครับตัวนี้ อันนี้ข้าวร้อยก็พันกว่ามัดครับ ข้าวพันกว่ามัด ใช้เวลาแค่ 10 กว่านาที พี่น้องมาซอยกันครับ ช่วยๆ กัน สามัคคีกัน ซอยกันฟาด ซอยกันป้อนนะฮะ ป้อนกันรถ อันนี้ราคามันก็ที่มัดละบาทบางครั้งก็จะบ่ผิดนะ มัดละบาท ข้าวหลายก็บ่ถึงครับ ข้าวหลายก็มัดละบาท ข้าวหลายก็ลดลงมาครับ ตอนนี้มาเบิ่งครับว่าจักบาทนะฮะ นี่นะครับ พี่น้องก็มาซอยกัน มากินข้าวร่วมพากินปลานำกัน เฮ็ดกิจกรรมร่วมกันครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา อีกบ่กี่ปีรถแบบนี้ก็สิบ่เหลือเด้อครับ บ่ถึง 5 ปีดอกนะฮะ รถเกี่ยวข้าวตอนนี้มันก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ รถก็สิใหญ่ขึ้นแรงขึ้น มารถเกี่ยวสมัยใหม่ซุมื้อนี้ครับ พัฒนาขึ้น นี่นะครับ ทั้งเป่า ทั้งนวด ทั้งดัน ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ มาเรื่อยๆ แต่กี้กับตอนนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ แต่กี้ก็ได้ บอกให้เขาเร็วกว่าฟาดครับ เร็วกว่าฟาด ถ้าฟาดใช้เวลามื้อสองมื้อครับ ปัจจุบันเนี่ยก็บ่กี่นาทีก็แล้ว นี่แหละครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทำนาข้าวนะครับ ทุกอย่างมีแต่จ้างล่ะครับ ซุมื้อนี้มีแต่จ้างทั้งนั้น บ่ว่าไถ บ่ว่าดำ บ่ว่านวด บ่ว่าสีนี่แหละครับ จ้างทั้งนั้น ปีนี้ข้าวบ่มีราคาครับ แต่ก็บ่ใช่ว่าปีหน้าสิบ่มีราคานะครับ มีครับ ต่อไปนี้จับตาเบิ่งให้ดีครับ ข้าวก็สิราคาก็สิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะปัจจุบันนี้ถ้าผู้ใดไปตาม จั่งใดล่ะ คนก็สิเฮ็ดข้าวน้อยลงครับ ผสมผสานนำแหน่ ก็คือขายนาครับ ขายนาได้ทุน ขายนาได้ทุนครับ ตอนนี้คือ ได้ล่ะ เกษตรกรก็เริ่มท้อแท้ครับ เริ่มเบื่อ เริ่มบ่อยากเฮ็ดนา เริ่มขายครับ ขายออก ขายนายทุน พอนายทุนมาซื้อหลายๆ ครับ นายทุนก็สิกวาดซื้อเฮ็ดนา ก็คือนาแปลงใหญ่ล่ะครับ มาซื้อเครื่องจักรใหญ่มาลงมาเฮ็ด มาซื้อหลายๆ นะครับ เขาก็มีรถดำ รถไถ รถเกี่ยวนะครับ ชาวนาก็สิให้เขาเช่า หรือไม่ก็ขายนะครับ ก็มาเป็นคนงานในนาของเจ้าของนี่แหละ ต่อไปในอนาคต ฉะนั้นพี่น้องก็อย่าฟ้าวขายเด้อครับ อย่าขายอย่างเด็ดขาดนานี่ ขายมื้อนี้ซื้อคืนบ่ได้เด้อครับ ขายมื้อนี้มื้ออื่นมาซื้อคืนบ่ได้ครับ แพงครับพี่น้อง ตอนนี้จั่งใดก็ได้พยายามประคองไว้ครับ ประคองก็ทำอยู่ทำกินไปนั่นแหละ แล้วก็พยายามฝึกลูกหลานนำครับ ฝึกให้ลูกให้หลานเฮ็ดนานำแหน่ เลี้ยงลูกแบบเทวดาหลายนะครับ ก็ต้องฝึกมันนำแหน่ ฝึกให้มันเฮ็ดกินนำ ฝึกมันเฮ็ดครับ พอหลังจากพ่อแม่ล้มหายตายจากไปแล้วก็ลูกหลานก็มีแต่ขายเด้อครับ บัดนี้ลูกหลานก็สิบ่ได้สืบทอดนะครับ ขายกินไปเมืองกันนะฮะ ก็ ยากอยู่ลำบากเนาะ สูงอยู่ที่สูงๆครับ ขายไร่ขายนาใช้หนี้เงินก็มี จบเรียนจบสูงๆแล้วบ่เป็นหยังนะครับ ก็เป็นมนุษย์เงินเดือน ตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ พอสามารถมาสานต่อไร่นาเราได้ ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่ว่าก็ดีเด้อครับ เก็บมาได้เงินหลายอยู่ แต่ว่าความสุขของครอบครัวบ่มีครับ เฮ็ดงานหามรุ่งหามค่ำนะครับ ส่งไว้ว่าให้เลี้ยงอยู่บ้านนี่ล่ะ สังเกตเบิ่งแล้วนะครับ เงินเดือน 8 ชั่วโมง โอทีต่างหาก ในขณะเดียวกันชาวนาปุ๊บนี่ก็ หลังจากเบิดฤดูกาลหน้านาแล้วก็ว่างครับ ก็ว่างเฮ็ดปลูกผักสวนครัวกันนะครับ ก็มีข้าวในเล้ากิน มีอาหารธรรมชาติกิน สำหรับผู้ใดบ่คร้านก็ปลูกผักสวนครัวกินเองนะครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮานี่แหละ แบบเศรษฐกิจพอเพียง ก็อยู่กันได้ครับ บ่ต้องไปเป็นนาย บ่ต้องเป็นไอ้ลูกจ้างผู้ใดนะครับ เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ด อยากนอนเว็นเฮาก็นอนนะครับ นี่ครับชีวิตชาวนา ถามว่าลำบากบ่ ก็ลำบากอยู่ เวลาเฮ็ดก็ได้ แต่ว่าก็บ่ลำบากเป็นเดือนปานนั้นนะครับ เอา เห็นบ่ครับพี่น้อง แป๊บเดียวแล้วแล้ว ใช้เวลา 10 กว่านาทีครับ 10 กว่านาที นี่ครับ ฟางก็ขายได้นะครับ ฟางนี่ก็ขายได้ มัดขายก็ได้ ตอนนี้เขามาจองครับ จองมาขอซื้อกัน คือผู้ใดอยากฟางก็ผู้ใดก็มาจ่ายค่าสีให้ครับ ผู้ใดอยากฟางไปผู้ใดก็มาจ่ายค่าสีให้ เอา ซ้ำซื้อนี่ว่าง่ายๆ แต่เจ้าของนาก็บ่ได้จ่ายค่าสีครับ ครับ ผู้ใดนาก็มีงัวนะครับ เขาจะมีงัวมีควายเขาจะซื้อไว้ เสร็จสิ้นครับ นี่นะครับ ลืมนับข้าวว่าข้าวได้จักกระสอบ
เขาได้ก็ไปสีเลย ไปเลย เอาไปเลย แต่ว่าแต่รถซิ่งกับเขาบ่ได้อยู่
นี่นะครับ อีสานบ้านเฮา ร่วมด้วยช่วยกันแป๊บเดียวแล้ว
แก้ก้อนเขานี่ละ
ต่อมาก็มากินเหล้ากินข้าวกันครับ กินเหล้าข้าวร่วมกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ สำหรับรถสีข้าว รถนวดข้าวนะครับ อีกบ่กี่ปีก็จะบ่ได้เห็นนะครับ มันก็สิ ตอนนี้เหลือบ่กี่คัน ตอนนี้เหลือบ่กี่คันครับ รถแบบนี้เหลือบ่กี่คัน เบิ่งสภาพรถครับ เก่าส่ำใดครับ อายุการใช้งาน ปีหนึ่งเฮ็ดงานแค่เดือนเดียวก็บ่ถึงเดือนฮะ ปีหนึ่ง นี่แหละ ปีหนึ่งก็เฮ็ดบ่ถึงเดือน ก็เบิดฤดูกาลมัน ก็จอดไว้ครับ เอาสรุปนี่ครับ 700 บาทครับ ข้าว 1,000 มัด 700 บาทครับ ราคา กับผู้ที่อยากได้ฟางกับคนจ่ายไปนะครับ นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา วิถีชีวิตชาวนา ยุคปัจจุบันนี้ เป็นว่าเรียบร้อยครับผม นะครับ ไปหากินลาบเป็ดซะแล้วที่นี่ ไปครับ
ฮะ
ขี่มัน
ขี่มัน ขี่มัน บาดนี้พอดีมันอันนั้นแล้วมันสิออกปีกเป็นแมงขะเบี้ย เป็นแมงขะเบี้ยเนาะ เป็นผีเสื้อมันบ่
ผีเสื้อบ่
เออ นี่หม่องมันอยู่เห็นบ่ มันสิลี้จังซี่ล่ะ นี่ล่ะ มันสิลี้จังซี่ล่ะ
อ๋อ นี่นี่นี่
เนี่ย นี่เห็นบ่ เนี่ยฝักมันเห็นบ่ มันสิหันดีดีดอกใบตอง
มันหันเองมันเหรอ
ครับ มันหันเองเลย ตัวนี้
อ่ะ
หัน
ย้อนเนี่ยปลากิน
เอาถ้วยมาแล้วบ่นี่
หมา
ฮะ เอาได้นี่
บ่นี่ไหม
โอ้
เอาได้นี่
เอาครับ ครับ แม่นแล้ว
ครับ หนู หนูครับ หนู
หนูน้อยบ่ หรือหนูใหญ่
หนูใน หนูใน
หนูในนะครับ ได้
หนูใน
ธรรมชาติ
เอาหนูบ่จ้า
เอาหนูบ่จ้า แม่ พอ พอโจหรือพอก็กอดเจ ติ๊บเขายังไงเยอะบ่
ติ๊บเดียวเนาะ ติ๊บเดียวก็ได้เนาะ ติ๊บเดียว
เออ ติ๊บเดียว
เลขตัวใดคือว่า
ถามมึงดู
เลขตัวใดมันน่าเกลียดลูกมา
เดี๋ยวว่า
มาแล้วตัว
ไป มึง เขาวิดีโอด้วยนั่น เขาวิดีโอด้วยนั่น เห็นบ่
เอาสรุปไผพากลับ กลับดิ
รถซาเล้งเอาเนาะ น้องๆ ทำท่าครับ ขึ้นไป สตาร์ท สตาร์ท สตาร์ท
อ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง
กูเริ่มนั่งที่
โอ้โห เสียง ไป
กูแดงขึ้นก่อน
โอ้ย กูแดง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน เอาแค่ละ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น ไป โอเค เดี๋ยว
โอ้